This is PostToday Podcast.
The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกิจดิษฐาน สวัสดีครับ The Expert วันนี้กับผมกรกิจดิษฐาน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง จะว่าใกล้ตัวก็ไม่ใกล้ ไกลตัวก็ไม่ไกลนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่อง hate crimes ในคนเอเชียนอเมริกัน hate crime ก็คืออาชญากรรมเพราะความเกลียดชัง การเหยียดเชื้อชาติ การเหยียดสีผิวนะครับ หรือความเชื่อทางศาสนาอะไรทั้งหลาย เรียกว่า hate crimes นะครับ มันเกิดขึ้นกับคนเอเชียนอเมริกัน หรือคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียมากขึ้นหลังจากเกิดการระบาดของ โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่หรือโรคโควิด -19 นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วถ้าใครตาม PostToday มาตลอดก็จะเห็นว่าเรารายงานเรื่องนี้มาโดยตลอด เพราะว่ามันแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการทำร้ายร่างกาย มีการใช้คำพูดวาจาที่เหยียดหยามดูหมิ่นนะครับล่าสุดนี้เลยนะครับ2 วันก่อน เจเรมี่หลินนะครับ แล้วก็นักบาสเกตบอลชื่อดังนะครับเป็น ผู้เล่นของ NBA มาก่อนนะครับแกเล่นใน NBA มา 9 ปีเมื่อก่อนก็ดังมากนะครับเจเรมี่หลิน โดนด่า ว่าเป็นโคโรนาไวรัส นะครับขนาดเจเรมี่หลิน ดังขนาดนี้ก็ยังโดนนะครับเจเรมี่หลินบอกว่าการที่เป็น นักกีฬาดั้งๆเดิมๆของ NBA มา 9 ปีเนี่ยมันไม่ได้ช่วยปกป้องผมเลยจากการถูกเรียกว่าเป็นโคโรนาไวรัส ในสนามแข่งขันนะครับนี่โดนด่ากันกลางสนามแข่งขันเลยนะครับตอนนี้ NBA ทำการ สืบสวนสอบสวนแล้วว่าใครทำแต่ว่าล่าสุดนะครับวันนี้หลินก็บอกว่าผมไม่บอกหรอกว่าใครเป็นคนทำประมาณว่าแกก็มีน้ำใจว่าเป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นคนที่ไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืดนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันดูเท่ๆก็จริงแต่ว่าเรื่องนี้ผมไม่เห็นด้วยกับเจเรมี่ ลินนะครับ เพราะว่า hate crime หรืออาชญากรรมต่อความที่เกิดจากความเกลียดชังต่อคนเอเชียเนี่ยนะครับมันมากขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุหนึ่งเนี่ยที่มันมากขึ้นเพราะว่าคนเอเชียไม่ยอมบอกไม่ยอมแจ้งเจ้าหน้าที่ นะครับด้วยสาเหตุอะไรต่างๆนานา อีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่า ไม่มีหลักฐานไปบอกนะครับมีการเก็บข้อมูลอะไรน้อยทำให้ เรื่องการไปจัดการกับผู้กระทำความผิดเรื่องนี้นะมันน้อย มีการเก็บข้อมูลนะครับ ว่า ตั้งแต่เดือน มีนาคมถึงธันวาคมปีที่แล้ว มี hate crimes กับคนเอเชียในอเมริกาเนี่ยประมาณ 3,000 กรณีนะครับซึ่ง 3,000 เนี่ยนะครับกรณีเนี้ยมันยังไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริง เพราะว่าชุมชนคนเอเชีย เชื่อว่ามันเยอะกว่านั้นนะครับแต่ว่าไม่มีการแจ้งดังนั้นที่เจเรมี่ ลินเนี่ยแสดงท่าทีออกมาเนี่ยมันในแง่หนึ่งมันก็โอเคนะครับในแง่หนึ่งในการแสดงว่า ความมีมุทิตาจิตอุเบกขาอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ก็แกพยายามที่บอกว่า ไม่อยากจะใช้ความเกลียดชังมาสร้างความเกลียดชังเพิ่มเติมอะไรทำนองนี้แต่อย่างที่ผมว่าไปก็คือว่ามันก็ต้องแยกแยะระหว่างความรู้สึกส่วนตัวกับการทำเรื่องที่ถูกต้องด้วยการจัดการสิ่งไม่ถูกต้องให้มันเรียบร้อยนะครับ เรื่องนี้ใกล้ชิดคนไทยมากขึ้นทุกทีนะครับอย่างที่เราทราบกันว่ามีคนไทย ถูก นะครับทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต แล้วกรณีนั้นเนี่ยก็ทำให้ชุมชนครับชาวเอเชียนอเมริกันเนี่ยตื่นตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ไอ้ความตื่นตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดกรณีทำร้ายคนเอเชียมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างกรณีของคนไทยที่ถูกทำร้ายนะครับจนเสียชีวิตเนี่ย ก็ สร้างความตระหนกตกใจ แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมในการปกป้องชุมชนนะครับอย่างที่เราเห็นว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแหละ มีคนเอเชียถูกทำร้ายเพิ่มขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างที่นิวยอร์ก ชายหนุ่มอายุ 36 ปีนะครับ ถูกแทง ที่นิวยอร์ก นะครับแล้วล่าสุดกรณีนี้ถูกเจ้าหน้าที่ ทำสำนวนว่าเป็น hate crime นะครับไม่ใช่กรณีที่เป็นการทำร้ายร่างกาย แบบอาชญากรรมทั่วไปเป็น hate crime คนที่ก่อเหตุนะครับชื่อซาลมาน มุฟลีฮี ชื่อเนี่ยนะครับเป็นคนชนกลุ่มน้อยแน่นอนคนที่ถูกจับเนี่ยผมเห็นหน้าตาแล้วก็เป็นชนกลุ่มน้อยนะครับ search ใน Google ชื่อแรกใส่ชื่อของซาลมานขึ้นไปก็จะมีคำถามตามขึ้นมา ethnicity ก็คือถามมาเลยว่าแกเป็นชนชาติอะไรปรากฏว่าคนที่ทำร้ายคนเอเชียซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในอเมริกา ก็ดันเป็นคนชนกลุ่มน้อยอีก นะครับแทนที่เราจะคิดว่าคนที่ทำร้ายคนเอเชียน่าจะเป็นฝรั่งผิวขาวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นคนชนกลุ่มน้อยเหมือนกันอันนี้มันทำให้ความรู้สึกว่าแปลกๆหรือเปล่า คนชนกลุ่มน้อยนะครับที่ได้รับการปฏิบัติไม่ค่อยจะดีนักในอเมริกาเนี่ยนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างซาลมานเนี่ยนะครับสมมุติว่าแกเป็นชนกลุ่มน้อยที่เป็นชาวอาหรับก็แล้วกันชื่อมันบ่งไปทางนั้นเป็นคนมุสลิมในอเมริกานะครับสมมุตินะครับ <coughs> ก็ควรที่จะตระหนักว่าคนมุสลิมและคนอาหรับเนี่ย เคยโดนเหยียดหยามโดนทำร้ายมาไม่รู้เท่าไหร่หลังกรณี นาย11 กันยานะครับ11 กันยา สมมุติว่าแกเป็นมุสลิมและอาหรับนะครับผมดูจากหน้าตาแล้วน่าจะไปทางนั้นนะครับแต่ยังไม่สรุปนะครับสมมุติว่าเป็นคนชนกลุ่มน้อยเนี่ยควรจะเข้าใจกันว่าเราโดนทำร้ายโดนกีดกันโดนกดขี่มาขนาดไหนปรากฏว่าเป็นชนกลุ่มน้อยด้วยกันเองนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง ไปสืบเสาะแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างคุณวิชานะครับคนไทย ที่ถูกทำร้ายนะครับ ที่ซานฟรานซิสโก คนทำร้ายคุณวิชาเนี่ยนะครับก็เป็น ชนกลุ่มน้อย เด็กหนุ่มผิวดำชื่อแอนโทนวัตสันนะครับอายุ 19 ปีเองเป็นคนผิวดำนะครับเราจะเห็นได้ว่า2กรณีนี้นะครับที่ซานฟรานซิสโกซึ่งทำร้ายคุณวิชา กับกรณีที่ทำร้ายที่ไชน่าทาวน์ที่นิวยอร์กนะครับเป็นคนทำร้ายเนี่ยเป็นคนชนกลุ่มน้อย ทำร้ายคนชนกลุ่มน้อยด้วยกันเองด้วยสาเหตุที่ว่ารังเกียจรังงอน คนเอเชียนะครับในกรณีของคุณวิชาเนี่ยนะครับมันมีเรื่องที่มัน ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งแล้วรู้สึกว่าไม่พอใจเล็กน้อยก็คือว่าทนายของจำเลยก็บอกว่าลูกความผมเนี่ยคืออันทวนวัตสันเนี่ยที่ไปทำร้ายคุณวิชาเนี่ยเขามีความโกรธที่รุนแรงมากนะครับ แล้วก็ ประมาณว่าจะบอกว่ามันไม่ใช่ hate crime หรอกมันเป็นความรู้สึกกดดันเก็บกดอะไรหรือเปล่านะครับแล้วที่มันน่าตกใจก็คือว่า อัยการนะครับอัยการก็บอกว่า มันยังไม่มีหลักฐานเลยนะว่าที่อันทวนวัตสันไปทำร้ายคุณวิชาเนี่ย มันถูกกระตุ้นด้วยความรู้สึกเกลียดชังทางเชื้อชาติอันนี้อัยการบอกนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่า ผมเป็นญาติคุณวิชาเนี่ยผมต้องโกรธมากๆแน่เลยนะครับมันเหมือนเป็นการ บิดหรือเปล่านะครับแต่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ ทนายหรือว่าอัยการด้วยนะครับเพราะว่า ต้องรวบรวมหลักฐานให้มันมากกว่านี้ว่าเพื่อจะเอาผิด ผู้ก่อเหตุว่าเป็นผู้กระทำโดยการ ได้รับแรงกระตุ้นโดย hate crime หรือเปล่านะครับส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างจะชัดอยู่นะว่าเป็น hate crime อย่างกรณีกลับมาที่กรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อเมริกาอีกครั้งนะครับ หลังจากเกิดการแทงกันที่ไชน่าทาวน์นะครับคนที่ถูกแทงก็อายุ 36 ปี มาสัปดาห์เดียวกันแหละครับวันเดียวกันด้วยซ้ำไปมั้งนะครับมี อดีต ทหารของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาอายุ 29 ปีชื่อเดนนี่คิม ดูจากชื่อแล้วผมเดาได้ว่าเป็นคนเกาหลีเชื้อสายอเมริกันนะแล้วก็เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดที่โคเรียทาวน์ที่ LA ก็น่าจะเป็นคนเกาหลีนะครับ แกไปถูกชก ที่โคเรียทาวน์นะกลางถิ่นคนเอเชียเลยถูกชกนะครับและคนชกเนี่ยเรียกแกว่าเป็น Chinese virus คล้ายๆกับกรณีของเจเรมี่หลินนะครับแต่เจเรมี่หลินไม่ได้โดนชกนะครับ คุณเดนนี่คิมซึ่งเป็นอดีตทหาร ผู้รับใช้ประเทศชาติก็ยังโดนชกแล้วก็โดนเรียกว่าเป็น Chinese virus กรณีนี้มันแสดงให้เห็นว่า คนที่โดนเล่นงานเนี่ยนะครับ โดยการกล่าวหาว่าเป็นเชื้อโรคจากจีน เป็นไอเชื้อโรคอู่ฮั่นเชื้อโรคจีนอะไรพวกนี้นะครับมันไม่ใช่คนจีนนะครับ มีคนจีนนั่นแหละแต่ว่าเราจะเห็นนะทั้งคุณวิชานะครับ คุณเดนนี่คิมเนี่ยเป็นคนไทยคนเกาหลี มันไม่ได้จำกัดเชื้อชาติอีกต่อไปนะครับลงชื่อว่าคุณเป็นคนเอเชียนะครับหน้าตามาจากเอเชียไม่ว่าจะเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าเอเชียเหนือ คุณพร้อมที่จะตกเป็นเป้าในเสมอนะครับยิ่งคุณหน้าตาเหมือนคนจีนเท่าไหร่เหมือนเจเรมี่ลินนะครับ เจเรมี่ลินเนี่ยก็เชื้อจีนนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นคนไต้หวัน จริงๆแล้วเกิดที่อเมริกาด้วยซ้ำไป นะครับก็ยังโดนเล่นงานขนาดนี้นะครับไม่ว่าคุณจะแก้ต่างให้ตัวเองอย่างไหนนะครับถ้าคุณมีหน้าตาเป็นคนจีนๆคนเอเชียนะครับโอกาสที่จะโดนเล่นงานตอนนี้สูงมาก ในนิวยอร์กนะครับ Hate Crime ในนิวยอร์กต่อคนเอเชีย ตอนนี้ เพิ่มขึ้น 867% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีที่แล้วนะครับคือช่วงต้นปีนี้เพิ่มขึ้น 867% สูงมากๆนะครับ นี่คือยุคสมัยที่คนเอเชียอยู่ได้อย่างลำบากนักการเมืองเอเชียบางคนในคอนเกรสนะฮะ ก็บอกว่าขณะที่อเมริกาเนี่ยเจอกับ pandemic ก็คือการระบาดของโรค ครั้งใหญ่ คนเอเชียเนี่ยนะครับในอเมริกาเจอ pandemic double pandemic คือ pandemic 2ต่อเลยก็คือเจอทั้งโรคระบาดแล้วก็เจอทั้งโรคแห่งความเกลียดชัง นำไปสู่การทำร้ายคนเอเชียทำให้คนเอเชียต้องอยู่อย่างหวาดระแวงนะครับ สิ่งที่ทำได้นะคนเอเชียตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวในอนาคตอาจจะมีการตั้งกลุ่ม ระมัดระวังขึ้นซึ่งผมคิดว่ามันก็คงเป็นไปได้ยากเพราะว่ากรณีที่เกิดขึ้นที่เราเห็นกันอยู่ตั้งแต่กรณีคุณวิชาจะถึง เดนนี่คิมนะ มันเป็นกรณีที่เกิดกับ คนคนเดียวนะเกิดขึ้นกับปัจเจกชนคือหาจังหวะโจมตีนั่นเองนะครับ ยังมีอีกกรณีหนึ่งซึ่งค่อนข้างดัง ทีเดียวเลยนะครับเกิดขึ้นในซานฟรานซิสโกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็ เราก็เห็นอาจบางคนอาจจะเห็นคลิปเป็น คนแก่ คนสูงวัยอายุ 91 ปีที่ถูก ผลักล้มลงนะครับกับพื้น คนคนนั้นเนี่ยถูกผลักในไชน่าทาวน์ แต่ว่าคนที่ถูกผลักเนี่ย ไม่ใช่คนเอเชียนะครับเราเข้าใจผิดว่าเป็นคนเอเชียเป็นคนลาติโนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเหตุนี้มันเกิดขึ้นในไชน่าทาวน์เกิดในชุมชนคนเอเชียมันก็ทำให้คนเอเชียรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นการโจมตีเป้าผิดก็จริง นะมันอาจจะเป็นการเล็งเป้าหมายที่คนเอเชียหรือเปล่า อะไรทำนองนี้นะครับสรุปก็คือว่าคนเอเชียเนี่ยอยู่ยากแล้วล่ะในอเมริกานะครับ ถามว่ารัฐบาลทำอะไรหรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกคือในกรณีของคุณวิชาอัยการก็บอกว่านั้นยังสรุปไม่ได้เป็น hate crime หรือว่าการกระทำอาชญากรรมที่เกลียดคนคุณวิชาเพราะหน้าตาเป็นคนเอเชียหรือเปล่ายังไม่รู้เรื่องนี้ส่วนตัวก็อย่างที่ผมบอกไปก็แหมหงุดหงิดนิดหน่อยแต่ก็ต้องให้โอกาสทนายอัยการไปทำงานกันไปนะครับ เจ้าหน้าที่อื่นๆก็ขยับกันอย่างที่นิวยอร์กนะครับอัยการนิวยอร์กก็ออกมาร่วมชุมนุมกับคนเอเชียแสดงจุดยืนบอกคนเอเชียว่าให้มีอะไรก็ให้บอกให้แจ้งความนะครับอย่าอมพนามให้แจ้งเจ้าหน้าที่ไว้เลย อัยการนิวยอร์กเนี่ยเป็นคนผิวดำนะครับ บอกว่าก็จะช่วยนะครับ ต้องการที่จะให้คนเอเชียเนี่ย แสดงความกล้าที่จะแจ้งเรื่องนี้นะครับ เราก็คนเอเชียเราก็รู้กันดีอยู่นะครับรู้แก่ใจว่าคนเอเชียนะเป็นคนรักสงบไม่ค่อยที่จะแสดงอะไรก้าวร้าวนะครับเราก็อยู่กันไปทำมาหากินกันไป คนเอเชียก็จะจับกลุ่มกันอย่างเงี้ยทำมาหากินในพวกแก๊งสเตอร์มันก็มีแหละครับนะฮะแก๊งใหญ่ๆคนไทยที่เป็นทำตัวเป็นแก๊งก็มีคนจีนเป็นแก๊งก็มีคนแก๊งเกาหลีก็มี นะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ทำมาหากินกันอย่างสุจริตนะครับอยู่กันเป็นชุมชนนะครับมี Koreatown Chinatown Thai Town นะครับ หากินกันไปนะฮะก็มีชื่อเสียงโด่งดังก็เรื่องทำอาหารคนก็ มาใช้บริการกันนะครับก็อยู่กันอย่างสงบแต่ตอนนี้เราอยู่อย่างสงบไม่ได้แล้วคนเอเชียถูก เล็งเป้าหมายนะครับ ถามว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก่อนจะไปถึงคำถามนั้นยังไม่จบเรื่องเจ้าหน้าที่ช่วยหรือเปล่าที่นิวยอร์กก็นายกเทศมนตรีนะฮะบราซิโอก็ออกมาร่วมแสดงพลังกับคนเอเชียด้วยนะครับ โจไบเดนนะครับไม่ใช่ไม่ทำอะไรครับโจไบเดนทำโจไบเดนเมื่อเดือนที่แล้วโจไบเดนเซ็น นะครับคำสั่งไปถึงกระทรวงยุติธรรมให้ นะฮะเป็นแนวทางให้ในการ จัดการกับรายงานเรื่อง hate crime ในคนเอเชียนะครับก็คือวาง กรอบให้มันชัดเจนเลยว่าเราจะต้องมีกรอบอย่างนี้ส่วนหนึ่งผมคิดว่าที่ต้องมาวางกรอบชัดเจนเรื่องนี้เพราะว่าก็อย่างที่บอกคือคนเอเชียก็รักสงบนะครับเอเชียนี่รักสงบ ไม่ค่อยแจ้งอะไรนะครับรัฐบาลก็ต้องแบบวางกรอบว่าเดี๋ยวมีการรายงานพวกนี้เราจะต้องจัดการอย่างงู้นอย่างนี้นะอาจจะต้องไปกระตุ้นคนเอเชียให้ต้องมาแจ้งความมากขึ้นหรือว่าอาจจะต้องวางกำลังดูแลรักษาคนเอเชียมากขึ้นนะฮะหรือว่าอาจจะต้องทำมากกว่านั้น ก็คือสิ่งที่จะพูดไปเมื่อกี้ที่ตัดบทไปครับก็คือ ไอ้เรื่องพวกนี้นะครับถูกตั้งข้อสงสัยว่ามันเป็นผลผลิตจากรัฐบาลทรัมป์หรือเปล่า นะครับอย่างที่เราทราบไปว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยมักจะใช้คำศัพท์ ที่มันบ่งไปว่าโคโรนาไวรัสโควิด -19 เนี่ยมันเป็นเชื้อโรคจีน มันเป็น Chinese virus นะเป็นอู่ฮั่นไวรัสนะครับไอ้การใช้คำพวกนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าก็แล้วไงก็มันก็เกิดที่อู่ฮั่นมันเกิดที่เมืองจีนนั่นก็เรียก Chinese virus แล้วจะเป็นอะไรนะครับตอนนี้เห็นหรือยังครับว่ามันเป็นไปแล้ว นะครับนี่คือผลของการเรียกชื่อไวรัสตามชื่อประเทศ มันนำไปสู่การทำร้ายคนประเทศนั้น แล้วอย่างที่บอกไปว่าไอ้การทำร้ายเนี่ยมันไม่ได้ดูมันไม่ถามก่อนหรอกครับว่าคุณมาจากจีนหรือเปล่าไอ้คนทำร้ายอ่ะ มันเห็นหน้าคุณเป็นหน้าจีนๆนะฮะเห็นตัวสีเผือกๆขาวๆเหลืองๆเนี่ยนะครับมันก็เล่นงานแล้วนะครับเห็นตาหยีๆเนี่ยมันก็เล่นงานแล้วมันไม่ดูหรอกครับว่าเดินเข้าไปสะกิดแล้วก็ถามว่าคุณเป็นคนจีนหรือเปล่าไม่หรอกครับนะฮะไม่อย่างนั้นคุณวิชาจะโดนหรือไง นะครับ และกลับมาที่เรื่องรัฐบาลนะครับ รัฐบาลทรัมป์เนี่ยนะครับ มีวาระซ่อนเร้นทางการเมือง ในการที่จะโทษจีน ว่าเป็นเหตุแห่งไวรัสและทำให้อเมริกาลำบาก ในการจัดการเรื่องการระบาดจริงๆแล้วเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลทรัมป์อย่างมากมายมหาศาลนะครับ ไอการโยนบาปไปให้จีนเนี่ยนะถามว่าในแง่ทางการเมืองเป็นเรื่องที่คาดเดาได้อยู่แล้วแต่ว่าการเรียกเหมารวมอย่างนี้เนี่ย มันทำให้คนอเมริกันเนี่ยซึ่งในยุคนั้นเนี่ยนะครับในยุคของทรัมป์เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า เหมือนไปปลุกผีชิงชังเชื้อชาตินะครับคน ที่มันเป็นคนที่เหยียดเชื้อชาติอยู่แล้วที่โดนเก็บกดนะจากมาตรฐานสังคมมันดีงามมานานหลายปีมันก็โพล่งออกมามันก็ระเบิดออกมาก็เหยียดคนนะเหยียดคนผิวดำเหยียดคนลาติโนสุดท้ายพอมีไวรัสโคโรนาออกมามันก็เหยียดคนเอเชียกัน นะครับ ไอ้โรคนี้เนี่ยนะมันไม่ตายไปกับทรัมป์นะครับทรัมป์ก็หมดอำนาจไปแล้วแต่ทรัมป์ได้วางระเบิดลูกโตเอาไว้ให้กับคนเอเชียนอเมริกันนะครับ ตอนนี้นะครับคนเอเชียอย่างคนไทยเนี่ย ยังไม่ลำบากอะไรอาจจะรู้สึกว่านั่นเป็นเรื่องของคนเอเชีย มันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับเราเลยนะครับ อีกสักพักหนึ่งเมื่อโลกเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับและการ คมนาคมขนส่งกลับมาสู่ ปกติอีกครั้งหนึ่ง เราก็อาจจะต้องสัมผัสกับตัวเองว่า ไอ้ hate crime ต่อคนเอเชียนะมันเป็นยังไง เพราะเมื่อใดก็ตามที่เรากลับไปที่อเมริกาได้อีกครั้งเนี่ยนะครับ ไม่แน่ว่าเราอาจจะเจอ hate crime ด้วยกับตัวเองด้วยซ้ำไปแม้ว่าเราอาจจะแค่ไปเที่ยวเฉยๆก็ตามนะครับ ก็อยากจะให้ตระหนักกันไว้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคนเอเชียหรือว่าคนไทยในอเมริกาเท่านั้นนะครับมันส่งผลกระทบต่อคนเอเชียทุกคนนะฮะและเป็นสิ่งที่ PostToday ก็รายงานมาตั้งแต่ปีที่แล้วว่า ความเกลียดชังคนเอเชียเนี่ยมันไม่จำกัดเฉพาะคนจีนนะครับ ความเกลียดชังเนี่ยมันไม่ได้ถามสัญชาตินะครับมันแค่เห็นหน้ามันก็จู่โจมแล้วเอาละครับ วันนี้ The Expert กับผมกรกิติฐานก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแต่ว่า เราจะจับตาดู Hate Crimes ในหมู่คนเอเชียต่อไปนะครับเป็นประเด็นที่เราจะต้องจับตาแล้วก็รับมือให้ดีเพราะส่งผลกระทบต่อเรานะครับอย่างที่กล่าวไปไว้นะครับวันนี้ The Expert หมดเวลาลงแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับ The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกิจดิษฐาน
This is PostToday Podcast.